จิตเห็นจิตหมายความว่ายังไง หมายจิตในที่นี้มันหมายถึง อาการของจิตนะ ไม่ใช่ตัวจิตแท้ มันเป็นอาการจิตหรือเรียกว่าจิตตสังขารนั่นเอง อาการ แบ่งออกเป็นสองลักษณะ อาการจิตนะ มีตัวรู้กับไอตัวคิดปรุง เข้าใจนะ ตัวคิดปรุงคือเสียงภาพอารมณ์ความ จำ พวกนี้คือพระอาจารย์เขาเรียกมันว่าตัวคิดปรุง จับตัวเดียวคือตัวคิดตัวเดียวก็จบแล้วนะ มันมีตัวหนึ่งทำหน้าที่รู้ เรียกว่าผู้รู้ก็ได้นะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวคิด พระอาจารย์แบ่งเป็นแค่สองตัวพอนะ อ่ะ ตัวนี้เรียกว่าจิตเห็นจิตนะ เมื่อพวกเราสังเกตอยู่ภายใน เราเห็นความคิดที่มันคิดอยู่ในใจ มันคิดว่า อยากกิน ปลาแดกบองจังเลย <laughs> ข้าวเหนียวร้อนๆนะปลาแดกบองนี่ <laughs> น่าจะกินปลาร้าบองกันนะ ข้าวเหนียวร้อนๆปลาร้าบองแล้วก็ผักสด โอ้ไข่ดาวด้วย เขาทานนะเนี่ยคิดแบบเนี้ย ขณะที่คิดแบบนี้ภาพก็ปรากฏด้วยถูกไหม เนี่ยเราเห็นได้ไหม เห็นได้ไหมว่ามันกำลังคิดแบบนี้ในใจมีเสียงพูดแบบนี้ในใจแล้วมีภาพด้วยเห็นได้ไหม นี่ก็เรียกว่าจิตเห็นจิต เข้าใจไหมหรือเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ใครก็ตามที่ตื่นรู้อยู่ภายในเห็นอาการปรุงแต่งแบบนี้เรียกว่าตัวรู้มันไปรู้ถึงตัวคิด เข้าใจนะตัวรู้เป็นธรรมชาติหนึ่งทำหน้าที่รับรู้เป็นอาการอาการหนึ่งของจิตเป็นอาการที่ทำหน้าที่รับรู้ แต่มันรู้ถึงอาการจิตอีกตัวหนึ่งเป็นตัวคิดเข้าใจนะ ขณะที่เราคิดอยู่ในใจอยากกินข้าวเหนียวร้อนๆแจ่วบอง แล้วก็ผักสด ข้าวเหนียวร้อนๆคุยเลย โอ้แซ่บน้ำลายแตกเนี่ยเราคิดแบบเนี้ย เราเห็นมันคิดแบบนี้ไหมมันมีอารมณ์ด้วยมันมีภาพด้วยเห็นได้ไหม ขณะที่เห็นนั่นแหละคือไอ้ตัวรู้ไม่ใช่เรานะมันไม่ใช่เราหรอกไอ้ตัวนี้มันเป็นอาการรู้ที่มันทำหน้าที่รู้ถึงไอ้ตัวคิด ตรงนี้เรียกว่าจิตเห็นจิตนะ ถ้าพวกเราสังเกตแบบนี้ หลักมันอยู่ตรงที่ว่า สังเกตเห็นมัน ไม่ใช่ว่าพอเราเห็นมันอู้ฉันเก่งฉันมีสติโอ้ยฉันเห็นมันแล้วฉันมีสติ อันนี้ยังบ้าๆบอๆอยู่นะ ไม่ใช่เรื่องแบบนี้นะธรรมะไม่ใช่เรื่องเห็นแล้วดีใจนะ พวกเราจับหลักนี้ให้ดีนะว่า เราเห็นอาการจิต เพื่ออะไร เพื่อจะเห็นว่ามันไม่ใช่เรา จับหลักนี้ให้ดีพระอาจารย์บอกเสมอ เห็นอาการที่มันปรุงแต่งเป็นเสียงเป็นภาพเป็นอารมณ์เนี่ยเห็นอาการเนี้ย เห็นว่ามันปรุงของมันเองมันคิดของมันเองมันนึกของมันเองมันมีอารมณ์ของมันเองเห็นอาการเนี้ย หลักๆเน้นตัวเสียงตัวเดียวพอก็ได้อะไม่ต้องดูตัวอื่นหรอก วุ่นวายดูตัวคิดที่มันพูดอะไรมันพูดอะไรขึ้นมาแป๊บนิดหนึ่งมันพูดในใจอ่ะ เห็นมันได้แล้วเข้าใจแบบเอ้ามันคิดของมันเองเลยเนี่ย จับหลักนี้หลักเดียวเห็นมันคิด เราเห็นว่ามันคิดของมันเองมันไม่ใช่เรามันคิดเอง จับหลักนี้ให้ดีนะไม่ใช่พอเห็นมันคิดอู้ดีใจอวดดีอวดเก่งว่าฉันเห็นความคิดตลอดเวลาอู้ฉันเจริญสติปัฏฐานอันนี้คือเป็นบ้าอยู่นะ <laughs> เข้าใจไหม ยังจับหลักอะไรไม่ได้เลยถ้าแบบเนี้ยจำไว้นะ เห็นเพื่ออะไร จิตเห็นจิตเพื่ออะไรเพื่อปัญญา เราต้องการปัญญาเราต้องการความรู้แจ้ง เราไม่ได้ต้องการที่มาเห็นแล้วอวดดีว่าฉันเก่งฉันเห็นฉันปฏิบัติมันไม่ใช่เรื่องปฏิบัติ มันเป็นเรื่องว่ามีปัญญารู้แจ้งหรือยัง ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา เห็นได้หรือยังมันเป็นอนัตตา มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เห็นได้ไหม ประเด็นคือตรงนี้ ปัญญาคือตัวนี้ มันบรรลุธรรมมันบรรลุตรงนี้ เข้าใจนะ